กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็น่าจะเห็นจากปกคลิปกันแล้วนะครับผมว่าเกี่ยวกับร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดไซตามะนะครับผมแล้วก็เป็นชุดจีนอสนั่นเองนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับผมว่าพี่ชุดจีนอสเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนมันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมก็เป็น ชุดเซตนะครับผมที่มีการ collab กับ Free Fire X กับ One Punch Man นั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็น 2 ชุดนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมซักเซิร์ฟเลยนะครับผมคือตอนนี้ยังไม่มีเลยแต่วันนี้เราจะมายืนยันจากทางเซิร์ฟอเมริกากันนะครับผมว่าจะเข้ามาในรูปแบบร้านค้าความมืดนั่นเองนะครับผมเราจะไปดูหลักฐานกันว่าทำไมมันถึงมีการยืนยันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลักษณะชุดมันเป็นยังไงเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับผมถึงได้มีคนนิยมสำหรับชุดจีนอสมากขนาดนี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะมาพูดถึงกิจกรรมกันด้วยนะครับผมและท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมีการทำคอนเทนต์นะครับผมใส่ชุดนอนไซตามะแล้วก็ไปลงไปต่อยคนนะครับผมในโหมดโดดร่มนั่นเองนะครับผมไป4คนจะมีใครบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยนะครับผมในส่วนหนึ่งของในเกมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าให้ดูทั้งเกมเนี่ยมันอาจจะนานจนเกินไปนะครับผมคลิปมันจะยืดเยื้อมันจะน่าเบื่อเอานะครับผมเนาะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปพูดถึงกิจกรรมในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมจริงๆมันก็ตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนแล้วแหละนะครับผมเนาะผมเพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะฮะ <laughs> ก็มีกิจกรรมนี้นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนื่องจากมันมีของรางวัลนะครับผมที่เป็นของ rare แล้วก็ยอดนิยมก็คือจะเป็นทรงผมอนิเมะนะครับผมซึ่งก็ไม่เคยเข้ามาในเกมเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทรงผมหัวขาวนะครับผมที่ซึ่งก็ใช้กันแบบว่าแพร่หลายมากๆครับแบบว่านิยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคาตานะนะครับผมแล้วก็เป็นไอซ์วอลปีศาจด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าปีกนกสีดำด้วยนั่นเองนะครับผมคาตานะก็จะเป็นคาตานะม่วงนะครับผมเป็นคาตานะซามูไรโรนินนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองแบบว่ารีกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่าแบบว่ามันจะมีอะไรที่มัน rare นอกจากนี้หรือเปล่านะครับผมเนาะก็จะมีเซตนะครับผมเป็นเซตอธิวรา The Beginning นะครับผมมันจะมีเซตThe Beginning กับ The End นะครับผมซึ่ง The End ก็เป็นชุดที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นชุด Beginning นะครับผมไม่ใช่ Bikini นะ Beginning นะฮะ <laughs> อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมมีเป็นพวกตัวละครนะครับผมแล้วก็อะไรอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับผมมีพวกแบบเปลี่ยนชื่อนะครับผมมีตัวละครมีกล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไร rare มากนะครับผมในส่วนของ rare เนี่ยก็จะเป็นพวกทรงผมนะครับผมแล้วก็เป็นชุดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันทีละอย่างเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของทรงผมอนิเมะนะครับผมก็จะเป็น แบบไหนเอ่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไหนว่า เอานึกว่าถึงแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นทรงผมที่ GM มาโตะใส่บ่อยนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเป็นทรงผมของ GM มาโตะนี่แหละนะครับผมมีชื่อว่า เมฆทมิฬนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุด DN จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ชุด The Beginner นะครับผมที่เป็นการ collab กับพี่ตูนนะครับผมหรือว่าอธิวรานนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นชื่อจริงของพี่ตูนนั่นเองก็เป็นชุดเซตประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเซต The Beginning นั่นเองนะครับผมก็แบบนี้เลยสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมนี่ทั้ง2ชุดเลยนะฮะอย่างเท่นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดอธิวระนะครับผมที่เป็นของรางวัล ในกิจกรรมเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็นตัวเท้าเปล่าไปก่อนแล้วกันเน่เท้าเปล่าใส่กับชุดพี่ตูนเนี่ยผมว่ามันเข้ากันมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบว่าคือชุดพี่ตูนเนี่ยมันมีในส่วนของถุงเท้าแถมมาด้วยนะครับผมซึ่งมันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ใส่แบบนี้น่าจะเท่กว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวขาวนะครับผมที่รับความนิยมอย่างมากเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกล่องสุ่มนะครับผมเป็นเซต Mega Girl นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไม่น่าจะสุ่มให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมก็มีทุกชุดแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะมี3เซตด้วยกันนะครับผมจะมีเซตเป็น Mega Girl 1เซตนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเซต Happy New Year 2019 ด้วยนะครับผมเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะฮะ ก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเซต KB สีชมพูนะครับผมทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนั่นเองนะครับผมจะเรียกผู้ชายที่เต็มปากหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลักษณะชุดไม่น่าใช่ผู้ชายนะฮะแล้วก็โทเค็นนะครับผมสามารถนำไปแลกในส่วนของชุดเซตของรางวัลใหญ่แล้วก็จะมีเป็นเซตผู้พันตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเซตตัวละคร A124 นั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนะครับผมนะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปพูดถึงในส่วนของการยืนยันกันนะครับผมว่ามันมีการยืนยันว่ายังไงนะครับผมถึงผมได้บอกว่ามันเป็นร้านค้าแห่งความมืดสำหรับชุดไซตามะแล้วก็ชุดจีนอสนั่นเองนะครับผมเราจะไปดูลักษณะชุดกันด้วยนะครับผมว่ามันจะเท่แค่ไหนนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่จะเป็นรูปปฏิทินกิจกรรมนะครับผมเป็นตารางกิจกรรมที่ถูกปล่อยออกมาของทางเซิร์ฟเวอร์อเมริกานั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมยังไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับชุด 2 ชุดนี้เข้ามาเลยนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์อเมริกาเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟแรกนะครับผมที่ถูกปล่อยออกมานะครับผมเขียนว่า Mystery นะครับผมก็คือเป็นร้านค้าลึกลับหรือว่าร้านค้าความมืดนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของลักษณะชุดแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผมชุดไซตามะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมถึงแม้จะไม่ได้รับความนิยมจากกระแสนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่ามันเท่อยู่นะครับผมนะเพราะว่า แต่ว่ามันเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดแบบชุดสูทเลยนะครับผมไม่สามารถใส่แยกได้นั่นเองนะครับผมไม่สามารถแยกชิ้นได้นะครับผมก็จะเป็นชุดเต็มๆของไซตามะแบบนี้เลยนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าถ้าใส่แยกผมก็ว่ามันยังไงมันก็ไม่เข้ากันอยู่แล้วนะครับผมเนาะที่ผมบอกว่าชุดนี้มันเป็นกระแสน้อยกว่านะครับผมก็คือผู้ชมของผมส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมในส่วนของชุดจีนอสมากกว่านะครับผมวัดจากคนที่ถามหาชุดจีนอสนะครับผมถามหากันเยอะมากนะครับผมแต่ว่าชุดไซตามะก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะครับผมก็เป็นแถบทองสามารถใส่ได้แค่ผู้ชายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดจีนอสนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากแล้วก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดเซตที่สามารถแยกได้4ชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีทรงผมนะครับผมเสื้อที่ติดกับแขนที่เป็นแขนเกราะนะครับผมแล้วก็จะเป็นกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งนะครับผมถ้ามันเป็นแบบว่า มีสีตาเป็นสีดำของจีนอสเนี่ยผมว่ามันจะเท่กว่านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับผมกางเกงก็น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยแล้วก็ไฮไลท์ก็จะเป็นทรงผมเลยนะครับผมเป็นทรงผมสีทองแบบนี้เลยนะครับผมเป็นทรงผมของจีนอสเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมสำหรับจีนอสนั่นเองนะครับผมนี่เป็นจีนอสน่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็ต้องมารอดูเซิร์ฟไทยกันอีกทีนะครับผมว่าจะมาในแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของการยิงยันนะครับผมแล้วก็ลักษณะชุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านค้าความมืดนะครับผมที่มีชุดเซ็ตไซตามะแล้วก็ชุดเซ็ตจีนอสนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยจะมาในรูปแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็มีส่วนว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้เข้ามานั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเราจะไป ดูนะครับผมในส่วนของการเล่นนะครับผมในการลงโหมดโดดร่มนะครับผมโดยเราจะลงไปต่อยอย่างเดียวเลยนะครับผมก็จะใส่เป็นชุดนอนไซตามะนั่นเองนะครับผมเป็นชุดนอนก็เป็นชุดไหนเอ่ยสักครู่นะครับผมนะเป็นชุดนอนไซตามะนะครับผมอยู่ไหนอยู่นี่เลยนะครับผมก็เป็นของในตู้สุ่มนั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มตัวนี้เลยนะครับผมเหลืออีก17วันนะครับผมค่อนข้างที่จะราคาถูกมากๆเลยเพราะว่าภายในนี้เนี่ยมันก็จะมีโทเค็นให้เราเอาไปแลกของรางวัลใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นตัวนี้เลยใช้เพียงแค่30แล้วก็โบลอสใช้เพียงแค่18เท่านั้นนะครับผมใช้แบบถูกมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยไม่ต้องรอครบ150ก็ได้แล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเล่นกันเลยนะครับผมว่ามันจะเล่นดีแค่ไหนนะครับผมแล้วผมจะรอดถึงที่สุดท้ายหรือเปล่านั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และตอนนี้ก็เหลืออยู่ในเกมนะครับผมเพียงแค่15คนเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มา1คิวแล้วนะฮะผมนี่เป็นไงชุดนอนไซตามะอย่างเท่นะครับผมใส่กับกระเป๋าโบรอสเหมือนมีโบรอสแขวนอยู่บนหลังเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มากับพี่หมีทองนะครับผมพี่บอสหมีทองแล้วก็พี่หอศพชานนท์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี พี่ซาก้าเกมเมอร์นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวตอนนี้จะมารอหาคนกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับผม skill ที่ผมเอามานะครับผมก็จะเป็นกล้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามาไล่ต่อยนั่นเองนะครับผมโหพี่บอสครับผมพี่บอสเอาแล้วนะครับผมนี่เป็นไงรถบรรทุกไซตามะนะครับผมรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกไซตามะนะฮะ ไซตามะ3คนเลยนะครับผมตอนนี้พี่ซาก้าเกมเมอร์นะครับผมก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากตอนแรกเนี่ยผมลงมาหอนาฬิกานะครับผมแล้ว ผมไปย่อมันมีคนมาย่อใส่นะครับผมก็เลยย่อให้นะครับผมก็เลยไม่ได้ต่อยก็เลยแบบใจดีเกินไปหน่อยนะครับผมเพื่อนก็เลยตายเลยนะครับผมนะ <laughs> เสียใจนะครับผมเสียใจด้วยขอโทษพี่ซาก้าเกมเมอร์มากๆเลยนะครับผมนะถ้าผมต่อยไปตอนแรกพี่ซาก้าเกมเมอร์ก็น่าจะไม่ตายนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ขับตุกๆมาหาคนนะครับผมกับพี่บอสมีทองกับ พี่ชานนท์หอศพนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ drift ไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ ยังไม่เจอกันเลยนะครับผมนะยังไม่เจอคนกันเลยนะครับผมนะยังไงเนี่ยโหคนอย่างน้อยนะฮะโหมดธรรมดานะครับผมโหมดนี้ก็เป็นโหมดโดดร่มนะครับผมนะ มายังไงตอนนี้หาคนไม่เจอเลยท่านผู้ชมน่าจะได้แก้มือกันอีกเกมหนึ่งนะฮะ ยังไงคนอยู่ไหนหมดนะครับผมถ้าโดนยิงก็คือร่วงกันทั้งรถเลยนะเนี่ยระเบิดตุ้มเลยนะตายหมดนะฮะ <laughs> โดนระดมยิงนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับผมรถโล่งๆอย่างนี้นะฮะนี่เป็นไงนี่มีลูกโป่งด้วยนะฮะโอ้ถ้ามันโผล่ออกมาจากรถได้มันจะเท่มากๆเลยเนี่ยแบบเกาะโหนตุ๊กๆอะไรประมาณนี้นะฮะ โหคนไปไหนหมดเนี่ยโอ้แต่ขี่ไปตุ๊กๆนี้ก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> ขับโดยโชเฟอร์หมีทองนะฮะ <laughs> ก็อยากให้ไปลองสุ่มกันดูนะครับผมชุดนอนมันเท่จริงๆนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นหัวโล้นนะครับผมที่มันเรืองแสงแล้วก็จะเป็นเท้าเปล่าด้วยนั่นเองนะครับผมนะยังไงโหคนเงียบเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีสักคนเลยนะครับผมนะ ยังไงเนี่ยคนหายไปไหนเบิร์ดนี่นะครับผมเจอ airdrop นะครับผมจะจอดหรือเปล่าเนี่ยพี่หมีทองไม่จอดนะครับผมก็เดี๋ยวรอไปหาคนทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผมนะ ยังไงจังหวะนี้เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่ายิงหน่อยจะได้เจอยิงหน่อยจะได้เจอโหอย่างเท่รถตุ๊กๆอย่างเท่นะฮะเป็นตุ๊กตุ๊กโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมนะนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยอย่างสวยนะฮะเหมือนจะเจอคนแล้วนะครับผมเหมือนพี่บอสก็จะเจอคนแล้วนะครับผมพี่หมีทองผมขอเรียกเป็นชื่อตัวละครแล้วกันนะครับผมนะเหมือนพี่หมีทองจะเจอคนแล้วนะครับผมยังไงจังหวะนี้อ้าวมันเป็นไอตัวล่อนี่หว่าเฮ้ยแต่มันมีคนข้างบนนะผู้ชมยังไงจังหวะนี้ต้องลงแล้วเปิดนะครับผมตัวเปิดยังไงลงแล้วผม ลงแล้วครับ3คนใส่ตะมา3ตัววิ่งมันแยกร่างได้นะครับผมเฮ้ยเจอตรงคนหนึ่งตรงนู้นยังไงขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งได้เปล่าขอตัวหนึ่งขอโอ้ยโหหัวแตกนะผู้ชม <laughs> โอ้ถ้าไม่เข้าหัวนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคนอื่นเล่นกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นพี่หมีทองนะครับผมแก้แค้นให้ผมด้วยยังไงจังหวะนี้ต้องลุมแล้วครับผมต้องลุมต่อยลุมสกามมันลุมสกามมันลุมสกามมันโอ้ล่วงไม่ล่วงนะครับผมล่วงหนึ่งไปแล้วนะครับผมนะพี่หมีทองจัดไปอีก1คิวแล้วนะฮะ ยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้พี่ศพไก่นะฮะผมห่อศพนะฮะ ต้องได้เลยครับผม1คิวยังไงเหมือนมีตัวมาซ้ายนะฮะเรียบร้อย ยังไงตั้งไอซ์วอลไป1ตั้งนะครับผมตั้งไอวอลไปเรียบร้อยนะครับผมนะรอโอ้โห โดนหัวอีกแล้วนะครับผมตีนี้เอาเรื่องนะฮะคมเหมือนกันนะครับเนี่ยยังไงครับจึงแก้ปัญหาใช้สติปัญญาแก้สถานการณ์ให้ได้นะฮะพี่หมีทองจัดไป1คิว1คิวเรียบร้อยยืนเฉยๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมซ้ำไปเลยนะฮะ นี่ ยังไงยังไง มาเลยครับมาเลยครับ ต้องได้แล้วต้องแชมป์ในจังหวะนี้นะครับผมเหลือชีวิตเพียงแค่6คนเท่านั้นนะครับผม6คนไม่นับรวมนะฮะโอ้โหจบแล้วจบแล้วเจอเวกเตอร์ระยะใกล้อย่างนี้นะครับผมนะ โอ้โหดีโดนตัวข้างบนยิงไปเมื่อกี้นี้นะครับผมนะเกือบร่วงนะฮะ โหถ้าโดนลูดนี่เรียบร้อยเลยนะครับผมนะหมัดจะไปสู้อะไรกับปืนกลคู่นะฮะ <laughs> ยังไงนะครับผมเหลืออีก2คนนะครับผมเหลือพี่หอศพกับหมีทองเหมือนเดิมนะครับผมโหตัวรูดยังไงจังหวะนี้ จะรอดไหมครับเนี่ยโอ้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 โหหมดหนทางจริงนะครับผมจะไปสู้ปืนกลระยะใกล้ได้ยังไงนะฮะ แต่ถ้าลุมนี่นะผมว่าน่าจะไหวนะครับผมนะแต่โดนดึงอยู่นะครับผมโดนดึงเชิงอยู่น่าจะไม่รอดนะฮะ งั้นจังหวะนี้ต้องแก้แค้นแล้วครับผมพี่หอศพพี่ชานนท์ยังไงจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วโดดขึ้นมาแล้วครับผมโดดขึ้นมาแล้วโอ้โหจุกไม่ไหวนะครับผมนะไม่มีไอซ์วอลนะครับผมนี่เป็นไง <laughs> เกรียนไปเลยนะครับผมนะยังไงก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับผมนะ จบไปแล้วนะครับผม1เกมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแก้แค้นเกมกันถัดไปดีกว่านะครับผมว่าจะยังไงดีนะครับผมไปแก้แค้นเกมถัดไปกันดีกว่าครับผม โอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็โดดพีคไปแล้วนะครับผมพี่หมีทองนำโดดอีกเช่นเคยนะครับผมโหคนเพียบเลยท่านผู้ชมตอนนี้กะมาต่อยอย่างเดียวเลยนะครับผมชงแชมป์ช่างมันแน่ผมขอให้ได้ต่อยพอนะฮะ <laughs> เอามันไว้ก่อนนะครับผมนะยังไงจังหวะนี้ต้องต่อยแล้วต้องต่อยแล้วมีท้องกับผมยังไงขอคิวได้ไหมโอ้โหโดดลงไปข้างล่างเลยครับผมต้องตามแล้วจังหวะนี้ไม่มีปืนเหมือนกันต้นเกมแบบนี้ต้องได้เปรียบแล้วนะฮะต่อยต้องต่อยต้องต่อยยังไงจังหวะนี้ตามไปโดดต่อยไป1คิวนะครับผมนะได้แล้วนะครับผมต้องรุมนะครับผมต้องรุมได้มาแล้ว1คิวนะครับผมยังไงจังหวะนี้โหเหลือเยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยข้างหน้ามีตัวหนึ่งเนี่ย ขออ้อมไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ้อมไปก่อนแล้วกันหัวเรื่องแสงด้วยนะฮะ <laughs> หัวเรื่องแสงด้วยนะครับผมนะต้องได้แล้วจังหวะนี้โห2ตัวท่านผู้ชม2ตัวไซตามะวิ่งกันให้ว่อนเลยนะฮะขอได้ไหมตัวนี้ขอได้ไหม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 ขออีกตัวได้ไหม ต่อยต่อยล้มอีกหนึ่งครับผมโอ้โหโดนนะครับโดนแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยพี่โอ้โหพี่ออกตบชุบหน่อยครับผมโอ้รอดนะฮะแต่ยาไม่มีเลยท่านผู้ชมเป็นเพราะว่าเราเริ่มต่อยกันตั้งแต่ต้นเกมอุ้ยคนโอ้ยตายเด้อจบแล้ว <laughs> ล้มอีกหนึ่งนะครับผมไม่น่ารอดนะครับผมนะก็เดี๋ยววิ่งไปใส่เลยแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการทำคอนเทนต์ชุดนอนนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับผมที่มาเล่นด้วยนะครับผมสนุกมากๆเลยเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในกิจกรรมของเรากันต่อดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของการลงไปเล่นในคอนเทนต์ Free Fire นะครับผม X กับ One Punch Man ในส่วนของชุดนอนนั่นเองนะครับผมเป็นชุดนอนไซตามะนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรม login ด้วยนะครับผมวันที่ 23 นะครับผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ากิจกรรมร้านค้าความมืดเนี่ยมันจะมาวันที่ 23 พร้อมกันหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นการได้รับฟรีนะครับผม Airboard ไซตามะนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมเข้ามารับกันได้ที่ ในเกมเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 23 นะครับผมเวลาตี 4ถึงวันที่ 24 เวลาตี 3:59 นั่นเองครับผมก็ 1 วันเต็มๆเลยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นระดับภัยพิบัติกำลังจะสูงขึ้นภัยพิบัติระดับ 4 ดาวนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมในส่วนของการเปิดหน้าเนี่ยผมยังไม่พร้อมท่านผู้ชมนะ <laughs> ขออุปกรณ์พร้อมกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ดูกันนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู